ช่วงสุขีกัมปนีโดย ที วี โอ บริษัทน้ำมันพืชไทยจำกัดมหาชน การไม่มีโรคคือลาภอันประเสริฐ เป็นหัวใจสำคัญของการทำงานของคุณหมอสมศักดิ์ครับ
ตอนที่เราทำเรื่องชีววิถีเนี่ยทำปุ๋ยอินทรีย์แล้วก็ปลูกผักชาวบ้านจะใช้ยาฆ่าแมลงมีผลกระทบต่อร่างกายถ้าร่างกายไม่แข็งแรงจิตใจก็จะไม่สงบความทุกข์ก็จะตามมาโรงพยาบาลมีคนไข้ที่มากขึ้นก็คิดว่าน่าจะจำเป็นกับตัวชุมชนว่าเราจะขออาหารที่ปลอดภัยสำหรับตัวเองและสำหรับผู้อื่นเพื่อสุขภาพเป็นการป้องกันเป็นหน้าที่ของมนุษย์นะครับเราก็เริ่มทำจากโรงพยาบาลก่อนเราก็ปลูกข้าวปลูกผักให้ชุมชนเขาได้ดูและสิ่งแวดล้อมมันก็ดีขึ้น ได้อาหารที่ปลอดภัยขึ้น ทุกครั้งที่เจอสมาชิกในชุมชนผมก็จะบอกว่าช่วยปลูกและกินแล้วก็ระหว่างปลูกเราก็ได้ออกกำลังกายเราก็จะแข็งแรงมีอาหารกินและมีทรัพยากรที่เพียงพอในในครอบครัว
ตรวจสอบความพอดีของคุณได้ที่แอปพลิเคชันพอดี แอปที่จะช่วยกระตุกต่อมความพอดีในตัวคุณ ช่วยให้ชีวิตดำเนินไปอย่างราบรื่น รู้จักความพอดีในชีวิต สามารถดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง Android และ iOS ทุกหนึ่งดาวน์โหลดเท่ากับร่วมบริจาคหนึ่งบาทโดยไม่หักค่าใช้จ่าย มอบให้มูลนิธิชัยพัฒนา ทำบุญง่ายๆ แค่คลิกเดียว ติดตามข่าวสารและร่วมทำสิ่งดีๆนี้ได้ทาง Facebook และเว็บไซต์สุขีกัมปนี สนับสนุนโดย ที วี โอ บริษัทน้ำมันพืชไทยจำกัดมหาชน สร้างสรรค์ด้วยใจเพื่อสังคมไทยเติบโตอย่างยั่งยืน